สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจดันโจนะ คลิปนี้เราอยู่กับเกม NIKKE และก็อยู่กับการ preview ตัวละครใหม่ล่าสุดที่กำลังจะเข้ามาในวันพฤหัสที่จะถึงนี้นะ
先生、なんか面白いことありません？
นั่นก็คือน้องไอ ตัวละคร ดี พี เอส สาย damage จริง หรือที่เราเรียกภาษาเกมเมอร์ว่า True Damage นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหาของคลิป Preview skill ตัวละครเนี่ยอยากให้เพื่อนรับชมสิ่งที่น่าสนใจของช่องผมกันก่อนนะครับ
待ってください、先生。習った通りにっと。何見てんだよ。うせろ。リロード。
สนับสนุนโจดันโจได้เพียงแค่คุณกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน นอกจากนี้ก็ยังมีระบบสมาชิกซึ่งเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าสิบ บาท และเพื่อนๆก็จะได้รับอีโมจิสัตว์โลกน่ารัก และสินค้าใหม่ในช่องกระเป๋าร่มพับได้มี สอง ลายให้เลือก สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจโจดันโจใบละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท สั่งซื้อ สอง ใบส่งฟรี และอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถสนับสนุนค่าเทอมลูกของผมได้นั่นก็คือ Super Thanks นั่นเองนะครับส่วนใครไม่สะดวกก็เพียงแค่กดไลค์และก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นการสนับสนุนแล้วนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย YADA Game Center เพชรของที่นี่เจียระไนมาแล้วทุกเม็ด ไม่มีแร่เกลือมีแต่แร่เพชร โจดันโจใช้บริการมาแล้วกว่า หนึ่ง ปีเต็ม ถ้านึกถึงร้านเติมเกมมือถือ นึกถึง YADA Game Center โอเคครับเพื่อนๆนี่คือ skill จาก Official นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลพื้นฐานของน้องไอกันบ้างนะครับ น้องไอจะอยู่ใน Squad School Circle นะ ซึ่งเป็น squad เดียวกับน้องไรนะครับผม ซึ่งไอเนี่ยก็จะเป็นตัวละครตัวที่สองนะครับ ก็เพิ่มต่อจากน้องไรนะครับผม ซึ่งน้องไรเนี่ยอยู่บริษัทเตต้านะ ในขณะที่ไอเนี่ยจะอยู่ในบริษัทมิสซิลิสนะครับผม ส่วนถ้าใครถามหาชวัยก็ยังไม่เข้าเกมนะครับผมรอกันต่อไปนะ ยังอยู่ในคุกอยู่นะครับ น้องไอเป็นตัวละคร Attacker เบอร์สามถือปืน sniper rifle ธาตุไฟฟ้านะ การที่เป็นธาตุไฟฟ้าเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะอยากจะเอามาขายคู่กับแอนนี่ซัมเมอร์ง่ายๆก็คือเล่นด้วยกันได้ แต่ไม่จำเป็นต้องเล่นด้วยกัน สรุปให้เร็วๆประมาณนี้แล้วกันนะ ไม่ขอลงลึกมากกว่านี้ base ปืนของไอเนี่ยถือว่าทัดเทียมเท่ากับตัวละคร meta อย่างหมวกแดงนะครับ ในฐานะ Attacker เหมือนกันนะครับ base ปืนจะอยู่ที่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมชาร์จอยู่ที่ หนึ่ง วินาที reload สอง วิ damage ตัวคูณ หลังจากชาร์จเต็มอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้สำคัญเดี๋ยวจะบอกว่าทำไม เรามาดู skill ที่ หนึ่ง ของน้องไอกันบ้างนะครับ skill ที่หนึ่ง Feature Standby เมื่อเริ่มการต่อสู้เนี่ยน้องไอเนี่ยจะทำการเสก Near Feather ซึ่งเพื่อนๆต้องจำคำนี้ไว้ให้ดีเลยนะครับ มันคือโดรนสี่อันที่อยู่ข้างหลังน้องไอนั่นแหละครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันสามารถโจมตีได้ ซึ่งตอนนี้ยังตอบไม่ได้ว่า mechanic การโจมตีมันเป็นแบบไหน เดี๋ยวค่อยไปแกะกันอีกทีนึงนะ และเมื่อไหร่ก็ตามที่ทีมเข้าเบอร์สามเนี่ย น้องไอจะ buff ให้กับตัวเอง buff buff นี้คือได้ทุก rotation ของการกด burst เพราะแค่เข้าสู่ burst สาม เพราะฉะนั้นน้องไอจะได้ Attack เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นาน สิบ วิ oh my god Attack เยอะเวอร์มากที่ skill level สิบ scaling อย่างเวอร์ อันนี้คือ skill หนึ่งนะ skill หนึ่งไม่มีอะไรเลย มี buff แล้วก็เสกโดรนตอนเริ่มต้นนะครับผมขอเรียกว่าโดรนแล้วกันนะ ต่อมาเป็น skill ที่ สอง ครับ Feather Shot เมื่อไหร่ก็ตามที่น้องไอเนี่ยเสก Near Feather ออกมาเนี่ย จะทำการสุ่มโจมตีศัตรูหนึ่งตัว ซึ่ง Near Feather เนี่ยจะทำ damage เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็น Final Attack และทำ damage แบบ True Damage หรือ damage จริงที่ไม่คิด Defense ของ Rapture นะครับ ถ้าเพื่อนๆดูในคลิปวิดีโอเนี่ย เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ามันบินยิงแบบว่ามันยิงตลอดเวลาเลยนะ มันคล้ายๆกับน้องเวสตี้นะครับผม แต่เวสตี้คือเสกสอนโดยแล้วก็ยิงออกมาเยอะมากๆเลยนะครับ ในขณะที่น้องไออ่ะผมไม่รู้ว่าความเร็วในการยิงอ่ะมันเท่าไหร่นะ แต่ผมว่ามันถ้ามันดอกละ เก้าสิบ จริงเนี่ย มันมี Near Feather สี่อันเลยนะ หมายความว่าถ้าสมมุติต่อให้ หนึ่ง วินาทียิง หนึ่ง นัดเนี่ย หมายความว่า หนึ่ง วินาทีเนี่ย Near Feather ยิงไปแล้ว สามร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะเว้ย oh my god ผมไม่รู้ว่ามันทำงานยังไงนะตอนนี้แต่ผมคิดว่ามันมันน่าจะแรงมากอ่ะ เออ เพราะว่ามันบินยิงเรื่อยๆอ่ะ เท่าที่ดูใน พี วี ตอนนี้นะ นอกนั้นไม่พอเนี่ย damage ส่วนตัวก็ไม่แย่นะ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่น้องไอเนี่ยโจมตีแบบ full charge ก็คือชาร์จเต็ม สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ base ปืนเนี่ย น้องไอจะได้ charge damage ในนัดต่อไปเพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวละครตัวนี้เป็น damage ตัวห้อยนะครับ กด burst อย่างเดียวแล้วก็ปล่อยยิงซึมๆ คล้ายๆกับตัวละครนี้ครับสกาเลตเงาดำพิฆาตที่เราไม่เล่นคุมมือครับ แล้วปล่อยเขายิงไปเรื่อยๆ และเราก็อาจจะหาตัวคุมมือสักตัวหนึ่งอย่างเช่นอลิสอะไรประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยดีกับสายที่แบบว่าไม่อยากจะคุมมือมากๆเลยครับสำหรับ skill นี้นะ ต่อมามาดู burst skill ครับ burst skill คือ Feather Orange ซึ่งน้องไอเนี่ยจะ summon Near Feather ออกมาใหม่นะครับผมคิดว่า stack กันไม่ได้นะ หก อันดูจากไอคอนที่อยู่ในคลิปโอนี้ได้เลยนะ ก็จะสังเกตเห็นว่าน้องไอเนี่ยมี Near Feather ที่เป็นไอคอนเนี่ยอยู่ด้านซ้ายตัวน้องไอเนี่ยหกอัน นอกจากจะเสก Near Feather มาแล้ว หก อันเนี่ยยังได้ True Damage buff ให้กับตัวเองได้อีกด้วยนะครับผม ซึ่งไอ Near Feather เนี่ยมันตีเป็น True Damage เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตีร้อยมันก็จะเข้าเป็น ร้อยห้าสิบห้า นะครับ อันนี้คือมันบวกกันตรงๆนะ นอกจากนี้ไม่พอเนี่ย charge damage เนี่ยของน้องไอเนี่ยจากปกติชาร์จเต็มได้ แปดสิบ skill สอง อยู่ๆกด burst ใน rotation ของตัวเองได้อีก หนึ่งร้อยสี่สิบ หมายความว่าสุดที่แล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าน้องไอกด burst ใน rotation ของตัวเองเนี่ยน้องไอจะได้ charge damage จาก skill ที่ สอง แปดสิบ และน้องไอก็จะได้ charge damage จาก burst หนึ่งร้อยสี่สิบ base ของน้องไอคือ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ charge damage นะครับผม damage สุทธิถ้าเพื่อนๆ อัพน้องไอมา skill level สิบทุก skill คือ สี่ร้อยเจ็ดส สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อนัดนะครับผม ซึ่งหนึ่ง full burst คุณยิง สิบ นัดครับผม หมายความว่า base ของน้องแค่ยิงเฉยๆ ไม่นับโดนนะก็แรงแล้วครับผม <laughs> charge damage แม่งให้เยอะเวอร์มาก นอกจากนี้ไม่พอเนี่ยน้องไอยังมี nuke ใส่ศัตรูสิบ ตัวนะครับ ที่มี defense สูงที่สุดนะครับ โดยที่จะ nuke อยู่ที่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้เป็น damage แถมนะครับ แต่แน่นอนครับตัวละคร True Damage ครับทำ damage แบบ True Damage เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก้อนเนี่ยจริงๆแล้วจะได้ buff จาก True Damage ของน้องไออีกนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะอยู่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ Burst Skill นะครับผม โดยรวมแล้วเนี่ยน้องไอเนี่ยคือดูแล้วเนี่ยเหมือนจะเอามาให้เล่นกับน้องเคลซึ่งเพิ่งมาเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งน้องเคลเนี่ยจะมี skill buff True Damage นะครับ แต่ว่า buff ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลยนะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสามารถเล่นเป็น burst สอง สองตัว แล้วก็ burst สาม สองตัวได้นะครับ แล้วก็ rotation น้องเคลเนี่ยแล้วก็กดเคลแล้วก็ไอนะครับ น้องเคลก็สามารถ buff ได้ แต่ส่วนตัวตอนเนี้ยน้องไอเนี่ย damage ดูแล้วน่าจะดีมากๆเลยครับ พอ damage มันดูดีแล้วเนี่ย ผมคิดว่าพอเล่น solo raid จริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เอาเคไปเล่นกับไอนะครับ เพราะพอตัวมันเก่งมากๆ เราจะชอบให้ support ที่เก่งๆครับ ไม่ว่าจะเป็นบลองนัวหรือนากะคู่เทียก็เล่นได้หมดเลยนะครับ เราอาจจะให้ support ใหญ่ เราอาจจะให้ support ไม้ดีๆ ให้กับน้องไอเลยนะครับผม โดยเฉพาะนากะเนี่ยเราสามารถที่จะเล่นทีมแปลกๆได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นทีมนักเรียนนะครับ ไอเนี่ยสามารถที่จะไปแทรกตัวอยู่ในทีมนี้ได้ด้วยนะครับผม ปกติแล้วเนี่ยสล็อตเนี่ยจะเป็นลูกพี่หมวกแดงใช่ไหมครับ แต่ลูกพี่หมวกแดงเนี่ยเขาเล่นทีมไหนก็ได้ครับ เขาจะไปแบกไม้เล็กเป็นไม้เล็กสุด แล้วก็เป็นตัวแบกก็ได้นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยลูกพี่ก็จะมีทีมที่มากขึ้น เราก็ไม่ต้องเอาสล็อตนี้มาไว้กับทีมลูกพี่ แต่ไม่รู้ว่ามันจะ value พอหรือเปล่านะ แต่ไอเดีย concept เนี่ยมันก็จะมีมากขึ้น เอาลูมิล่ามาเป็น damage taken ให้กับทีมได้ ลูมิล่าเราเล่นคุมมือก็จี้คอบอสได้รัวๆ มีนากะในการ buff ตีคอ และตัวละครตัวห้อยอย่างน้องไอก็มายืนยิงซึมๆ damage ชาร์จ สี่ร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ นัด โอ้ไหวก็คือแบบเดือดอ่ะ เออ แล้วอย่างเช่นทีมหอมิสซิลิสเนี่ย ที่ปกติแล้วเนี่ยเราจะไม่ค่อยเปลี่ยน comp กันเลยนะครับ ดี พี เอส หลักเนี่ยจะเป็นแม็กเวลคู่กับลาพาสใช่ไหมครับอ่าถ้าคุณไม่ได้ทำของรักลาพาสเนี่ย คุณสามารถดีดลาพาสออกได้เลยครับผม และอีกสล็อตหนึ่งสำหรับ content ตีบอสก็จะเป็นน้องไอแม็กเวลเนี่ย buff attack ให้กับ ดี พี เอส ถูกต้องไหมครับผม buff charge speed ให้กับ ดี พี เอส ด้วย น้องไอเป็น sniper ชอบหมดเลยครับ ก็เล่นคู่กับตรงนี้ได้ หมายความว่าทีมมิสซิลิสเนี่ยก็จะมีตัวเปลี่ยนได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับผม คือโอ้โห ตัวละครค่อนข้างดีเลยนะ นี่ก็จะเป็น Preview Skill ตัวละครคร่าวๆนะครับผม ก่อนที่ตัวจริงจะเข้านะครับ ผมคิดว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะ ดักเพชรคุณพอสมควรนะมันเรียกว่าดักได้ไหมตัวมันเก่งเวลาจ่ายเพชรไปมันก็ควรค่าแก่การจ่ายนะแต่ถ้าคุณเป็นสายฟรีที่แบบเติมน้อยคุณจะข้ามตัวนี้ก็ได้นะครับเพราะตัวละครตัวนี้ไม่ใช่ตัว limited สามารถข้ามได้และไปเปิดในตู้และไปเปิดในตู้รับสมัครทั่วไปแล้วก็เลือกจากบริษัท แล้วก็เลือก wishlist จากบริษัท Wishlist ได้นะครับตอนนี้ wishlist ผมก็แทบจะเต็มเกือบทุกตัวแล้วก็เป็นนิมิตหมายอันดีที่จะดีดจูเลียออกนะครับเพราะว่ามันผมพยายามเลี่ยงให้คอไม่ตันอยู่นะตอนนี้นะครับผมมีความคิดเห็นยังไงกับน้องไอรบกวนคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้ผมฟังกันหน่อยนะครับแล้วก็มีไอเดียในการจัดทีมยังไงนอกเหนือจากผมยังไงก็แชร์ทีมกันได้นะครับจะได้แบ่งปัน community NIKKE กันนะครับผมถ้าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์รบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้กับโจดันโจด้วยนะครับคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ